ภูไทยเกียรติหมู่เก้า คู่นี้ต่อน้ำหนักกันสองปอนด์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบกับหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ เอาละครับเด่นภูไทยรูปร่างเสียเปรียบนะครับพยายามเบียดเข้าหาเลยแต่ว่าได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์เตี้ยล่ำเตะต่อยแรงนะครับในขณะที่ธนูเพชรนั้นประเภทแข้งเข่านี่โอ้โหแทงแต่ละดอกนี่รุนแรงครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้เด่นภูไทยนี่ไม่กลัวด้วยนะครับเดินเบียดติดตลอดครับ โอ้โหทิ้งจังหวะนะครับเกี่ยวแล้วก็โต้กันสวยๆครับคู่นี้แข้งขวาขวาต่อขวาครับ แลกกันตอนนี้เป็นทางด้านของธนูเพชรเดินขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับรูปร่างก็ได้เปรียบ
อ่ะยกนี้น่าจะเห็นอะไรมากขึ้นครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้โอ้โหนี่ เททิ้งไปเลยครับ อ่ะยกนี้นี่เริ่มจะเล่นของแรงกันแล้วครับ ธนูเพชร เกียร์ล่าง เด่นภูไทยโอ้โหดูเกรงเกรงแน่นเลยครับ เกรงกำปั้นแน่นเลยครับเหมือนว่าอยากจะใช้กำปั้นครับเป็นใบเบิกทางครับเด่นภูไทย
แล้วก็เดินเข้าขยับเข้าหานะครับมีเตะเจาะยางด้วยนี่เลยครับมาต่อยไปแล้วนะครับแต่ว่าธนูเพชรไม่สนเลยวงในนี่ดูการไล่แขนโอ้เด่นภูไทยนี่วันนี้จะสู้ในด้วยนะครับรูปร่างเสียเปรียบก็ไม่มีปัญหาครับ
แม้ว่าวันนี้แฟนหมัดมวยจะเดินทางเข้ามารับชมในสนามไม่ได้ครับ แต่นักมวยโอ้โหชกกันสนุกเร้าใจหลายคู่เลย อ่าแข้งนี่สวนด้วยหมัดเลยครับ เอาละครับคู่นี้ มาแล้วนะครับของหนักๆใครใครอยู่ใครไปครับ อ่าทีมงานทั้งคู่อาจจะบอกว่าอย่าโมโหอย่าโมโหครับแต่ผู้บรรยายบอกเลยโมโหได้เลยครับยกสามแล้วครับ
เอาละครับแล้วว่าออกอาวุธกันเจ็บๆแล้วนะครับโดยเด่นภูไทยนี่เดินขยับเข้าไปนี่มีทิ่มหมัดลำตัวนะครับแล้วก็แข้งขวาธนูเพชรไม่สนแล้วครับตอนนี้อาศัยรูปร่างคอยดักเตะดักทีบแล้วก็มีแทงเข่าเอาแทงซ้ายเตะซ้ายไปครับ
หมัดฮุกซ้ายครับ ธนูเพชรก็ยังดูว่าคุมจังหวะให้โอ้โหซ้ายคืนด้วยขวา อาอาวุธหนักเลยนะครับเด่นภูไทย ได้เคลื่อนไหวร่างกายทุกเดือนนะครับเป็นอีกหนึ่งนักชกที่รายการค่อนข้างจะถี่เลยครับ ชกสนุกชกไม่เอาเปรียบแฟนมวยครับแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่ง
แพ้ชนะนี่ก็ได้ลุ้นได้เชียร์กันตลอดนะครับทางด้านของเด่นภูไทยและวันนี้รูปร่างเสียเปรียบก็จริงนะครับแต่เดินเบียดนี่ครับชวนทะเลาะเอาละครับมาดูกันนะครับว่าธนูเพชร หยุดไปนานเหมือนกันนะครับแต่ว่าโดนจิ้มลำตัวไปอีกแล้วนะครับรู้นะครับว่าเอาโอ้ยหักเหลี่ยมลูกนี้ไม่ได้ครับ
ถึงจุดนี้นี่ ยังมองไม่ออกครับใครได้เปรียบเสียเปรียบ ขยับหาช่องอยู่ทีบ หมดยกที่สามครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อยกสี่ สี่เริ่มครับ
เอาละครับยกที่สี่นะครับ ขยับเข้าหาตามสไตล์เดิมเลยนะครับทางด้านของเด่นภูไทแต่เจาะยางแล้วก็โอ้โหออกสลับด้วยนะครับมีชายโครงด้วยนี่แหละครับดูว่าธนูเพชรนี่ไม่สนเหมือนกันตอนนี้ขวางพยายามจะขวางแทงนะครับดูครับโอ้โหแต่ลูกล็อก ของเด่นภูไทนี่ก็เหนียวแน่นแข็งแรงเหมือนกันนะครับแล้ววงในนี่ก็มีโต้มีสู้ตลอด
มีอะไรโชว์เลยนะครับยกนี้ ยกสี่แล้วนะครับ เตะขวาสวยครับเด่นภูไท อ่ะตีนซ้ายหน้าโดนหมัดเข้าไป เข้าในครับดูจังหวะล็อกใต้ปีกล็อกใต้ปีกออกอาวุธไม่ได้กรรมการชุมพลแยกก่อน
ยังขยับเข้าไปเรื่อยนะครับเด่นภูไทหมัดนี่เก่งแน่นเลยนะครับแล้วก็มีแข้งขวานี่นำร่องไปก่อน ธนูเพชรมีหมัดหน้าแย่เอาไว้แข้งซ้ายออกสวยครับดอกนี้ขยับไปเรื่อยมาแล้วครับโอ้โอ้พอหลุดนี่โดนทันทีนะครับพยายามจะขวางนะครับธนูเพชรขวางแล้วก็แทงเข่า
ยกนี้นี่ ใช้แรงกันเยอะเลยนะครับ พยายามจะชวนทะเลาะเด่นภูไท อ่ะเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปตี อ่ะล็อก มายังยัง ชิงความได้เปรียบด้วยการขึ้นคอไม่ได้ครับตัวเล็ก
วงในนี่ยังถือว่ายังไม่มีใครได้เปรียบกันมากครับ เอาละครับขยับไปเรื่อยเด่นภูไท แข้งขวา ธนูเพชรนี่คอยบังนะครับบังแล้วก็ดูอาวุธเก่งนี่เขานี่ลูกขวางลูกแทงนะครับแต่วันนี้ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ
วงในครับวงในครับยัดเข่าครับมีศอกด้วยครับ
อุ้ย ว่า
โอ้โหเต็มเต็มเลยนะครับแต่ว่าเด่นภูไทยังยืนอยู่ได้ยังทนอยู่ได้ครับ
ปลำเพลินๆครับศอกขวามาจากไหนครับธนูเพชร ธนูไทยจิ้มหมัดขวาครับขยับเดินแข้งซ้ายหน้าโอ้ยโดนตีซ้ายของธนูเพชรครับ
ตอนนี้ชิงจังหวะออกกันนะครับออกแข้งนี่แหละครับดูนะครับตัวเล็กก็จริงแต่พยายามจะปล้ำในโอ้โหดูว่าจะไปรัดล่างนะครับ แตกหรือเปล่านะครับแต่ว่าเห็นเลือดแล้วนะครับ
ขยับเดินครับมวยแข้งซ้ายของธนูเพชรครับ วันนี้นี่ปรับสไตล์ครับมีแข้งซ้ายหน้าด้วยครับเป็นมวยฝีมือไปเลยครับทางด้านของธนูเพชรครับก็ถือว่าทำได้ดีครับชกอยู่ในเกมอยู่ในแผนของตัวเองแหละครับขณะที่เด่นภูไทเองพยายามจะเร่งเลยครับเพราะว่ายืนห่างๆครับ จังหวะเข้าร่องแข้งของธนูเพชรแล้วครับว่าช่วงชกตัวเองนี่เสียเปรียบครับแข้งขวาไปครับติดบัง
พยายามจะเบียดไปเรื่อยแล้วตอนนี้เด่นภูไทพยายามจะเร่งเกมธนูเพชรนี่แหละครับโอ้ต่อยหมัดไปก่อนนะครับแล้วก็ปล้ำในโอ้โหเอาขานี่เกี่ยวไว้เลยครับทำให้ธนูเพชรนั้นก็ตีเข่าไม่ได้เหมือนกัน
ความพยายามสุดยอดครับเด่นภูไท ใบหน้าเหมือนจะมีแผลแตกนะครับ เลือดโอ้เลือดเห็นชัดเลยนะครับเพราะว่าสีผิวเด่นภูไทนี่ขาวจั๊วครับถีบไว้ก่อนหมดยกสี่ครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นอันห้าครับนาทีสุดท้ายครับใครจะได้รับการชูมือครับดูไปพร้อมๆกัน
เอาละครับปล่อยตัวออกมาได้นี่ทางด้านของเด่นภูไทนี่เดินเร็วเลยนะครับทีมงานนี่บอกให้ออกหมัดเยอะๆแล้วครับยกนี้ดูว่าธนูเพชรไม่นี่แล้วครับลูกเก่งนะครับลูกขวางลูกแทงโอ้มาแล้วครับโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนทางด้านของธนูเพชร เด่นภูไทนี่พยายามจะเร่งต่อยหมัดนะครับหวังนับน็อกให้ได้แล้วครับยกนี้
อ่ะเล็กกว่าสั้นกว่านะครับโดนซ้ายหน้า เข้าในครับเข้าใน อ่าดูครับโอ้โหพอเข้าในนี่ธนูเพชรไม่ยอมให้เด่นภูไทได้ขึ้นคอนะครับ กดแขนไว้ก่อนอมีแย็บซ้ายหมัดมาครับ อ่ะอู้ศอกโอ้โห มาฟันใกล้ๆครับ
เรียกว่ายังจะประมาทไม่ได้เลยนะครับทางด้านของธนูเพชรเพราะเด่นภูไทนี่ความพยายามนี่โอ้โหเรียกว่าเกินร้อยครับมีหมัดมีศอกพอยบวกตลอดทิ่มตลอดเอาแล้วครับไม่สนนี่โอ้แต่ว่าโดนลูกใหญ่นะครับของธนูเพชรนี่แทงเข้าไป
ธนูเพชรเป็นมวยที่รูปร่างค่อนข้างจะสูงเลยนะครับในพิกัดประมาณไม่ถึงไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นี่ไม่น่าจะเสียเปรียบใครอะครับ อ่าถีบไว้ก่อนเดินต่อครับเด่นภูไท ตื้อครับตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับ อ่า น้ำน้ำหยดบนหินทุกวันหินยังก่อนโอแต่ว่าตอนนี้เหมือนเหมือนช้าลงไปหน่อยครับ
โดนเข้าไปเหมือนกันนะครับเดินก็จริงแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันทางด้านของเด่นภูไทตอนนี้ดูว่าธนูเพชรนี่มั่นใจแล้วนะครับคอยดักถีบแล้วก็วนไปรอบๆเวทีแต่ก็ยังไม่ประมาทนะครับกาดนี่ไม่ตกนะครับยกสูงอยู่ตลอด พอรู้ว่าทางด้านของเด่นภูไทนี่หมัดนี่พลังหมัดนี่ใช้ได้ทีเดียวครับ
ดูว่าทั้งคู่เริ่มจะผ่อนเกมลงครับเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับยกสุดท้าย เด่นภูไทขยับ ทำอะไรได้ไหมครับ ธนูเพชรหายไปครึ่งปีครับ ไปรับใช้ชาตินะกลับมาไฟแรกก็ ถือว่าร่างกาย ถ้ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเก้าสิบกว่าแล้วครับชกได้ประมาณนี้ขนาดนี้
ดูว่าร่างกายก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับธนูเพชรไฟต่อไปนี่ ดูว่าน่าจะ เจอกับใครแล้วครับพิกัดนี้ครับ
พิกัด กับพิ โอ้พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นี่ต้องบอกว่าชุมนุมยอดมวยเลยนะครับ พวกสมิงเดชเดชศักดา เขี้ยวพยักอะไรก็อยู่ในรุ่นประมาณนี้แหละครับ ซุปตานี่เยอะเลยครับ และถ้าเราพูดถึงเบอร์หนึ่งในรุ่นประมาณหนึ่งร้อยสามสิบต้นๆณตอนนี้ของเมืองไทยคงหนีไม่พ้นซุปเปอร์เล็กเกียรติบูเก้าครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ท้าทั่วไทยท้าทั่วโลก อ่ะหมดยกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับนี่เป็นคู่รองในศึกมวยมันวันศุกร์นะครับธนูเพชรกับเด่นภูไท เดี๋ยวจบคู่นี้ได้ดูคู่เอกแล้วนะครับเขี้ยวพยัคฆ์ต่อสองปอนด์ให้กับคมปตักภาคที่สาม เขี้ยวพยัคฆ์เคยชนะไว้สองครั้งครับแต่ว่าเป็นสองครั้งที่นานมาแล้ว
เอาละครับก็ชูมือให้ทางด้านของธนูเพชรนะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างสุดสวยนะครับไฟนี้ในการกลับมาในรอบหกเดือนครับ
อ่ะเดี๋ยวพักกันก่อนคู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาดูเขี้ยวพยัคฆ์คมตักไฟภาคที่สามนะครับ สองหนึ่งหรือสามศูนย์ได้รู้